ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ วันนี้เราก็ได้มาเห็นหน้าค่าตากันแล้วเนาะหลังจากที่แบบว่าโอ้ย แทบจะสลบนะคะ เพราะว่า โห คิวเยอะมาก เนื่องจาก ที่จัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งยังไม่หมดนะคะทุกคนใครที่สนใจ รีบๆมาเลยนะ เพราะว่าคือทุกคนรู้ว่าปีหนึ่งจัดหนึ่งครั้งไงก็เลยแบบถล่มทลายนะคะ ซื้อเก็บไว้เอ่ยจองคิวเอ่ยหารกับเพื่อนเอ่ยโอ้ยตาย ก็เลยแบบเออไม่ได้มาให้ทุกคนเห็นนะคะ ซึ่งทุกคนก็ happy แหละเออเห็นหน้าไพ่แต่ไม่ได้นะคะ เราต้องโชว์ใบหน้าอันสวยสดงดงามของเรา <laughs> วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิป Random Reading นี่ไม่ได้คิดหัวข้อมาเลยนะว่า จะเป็นหัวข้ออะไร จั่วหัวคลิปก็คือเปิดคลิปมาเลยนะคะ เอาเป็นอะไรดีอะ อ่า ตั้งต้นว่าอะไรดี สุดท้ายหน้าคลิปก็ ก็ไม่เป็นเหมือนเหมือนตั้งต้นอยู่ดีอะ <laughs> คือแบบทุกคนอาจจะถามว่าแบบทำไมฉันถึงต้องตั้งหัวข้อคลิปทั้งๆที่แบบว่าพอดูไปดูมาก็ตั้งอีกแบบหนึ่งอยู่ดี เอาเป็นว่า อ่ะเขารู้สึกยังไงกับการเงียบหายไป ของคุณนะคะ ประมาณนี้ดีกว่า การที่แบบคุณอาจจะแบบเงียบหายหรือว่าแบบไม่ค่อยได้คุยกันอะไรแบบเนี้ย ตอนที่แบบเขาเงียบหายเนี่ยเขาทำอะไร แล้วก็ตอนที่คุณเงียบหายกันไป เขาคิดว่ายังไงนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าลืมใครที่อยากปรึกษาแบบโทรคุยพิมพ์ถามหรือว่าแบบอัดคลิปแบบนี้นะคะ คนที่มีปัญหารักสามเศร้าหรือแฟนเก่าเนาะจริงๆปรึกษาได้ทุกเรื่อง แต่บี้จะชำนาญอยู่ประมาณสองเรื่องนะคะ ที่แบบ เน้นๆเลยนะคะ เพราะว่าตาม energy ของคลิปเราเลยนะคะ ก็มีอยู่ช่องเดียวเนี่ยแหละ ที่ มีแต่เรื่องรักสามเศร้านะคะ คือจะบอกว่าทุกคนอ่ะสามารถเข้ามาดูได้ทุกๆวันเลยนะ เพราะว่าเป็นพลังงานของคุณแหละ คือคนเดิมๆแหละ เอาจริงๆนะคะ รักสามเศร้าใครที่มีปัญหาเป็นตัวสำรองอยู่ที่ตอนนี้คือแบบ ไม่รู้จะบอกใครดีอะไรเงี้ย บางคนอ่ะโทรมาร้องไห้กับบี้เลยนะ เพราะว่า สดชื่น เพราะว่าเรื่องนี้มันมันพูดกับใครไม่ได้นะคะ มันหาทางออกไม่ได้ มันมันมันแบบเจ็บปวดอะไรเงี้ย หรือ หรือมันเป็นเรื่องที่คนเขาไม่ได้แบบนับถือหรือว่าไม่ไม่ได้ ยอมรับอะค่ะ ถ้าไปเล่าให้คนใกล้ตัวเนาะ หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้นะคะ ที่ยัง move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะได้หมดเลย แต่จริงๆได้หมดทุกเรื่องแหละ แต่แค่เน้นประมาณสองเรื่องนี้นะคะ สิ่งที่บี้จะการันตีก็คือใครที่มาปรึกษาบี้เนี่ย สิ่งที่บี้สัญญาก็คือทุกบาททุกสตางค์ของคุณคุ้มค่าแน่นอน เพราะบี้จะ ไม่เลี้ยงไข่เด็ดขาดนะคะ คือจะพูดตรงๆเลยนะ แล้วก็ได้ตัดสินใจได้แน่นอน เพียงแต่ว่าก็ต้องใจแข็งนิดนึงเนาะ ถ้าจะมาดูกับบี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ บางคนกลัวแล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัว แต่การหลอกตัวเองเนี่ยแหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะ โอเค บี้ขอ อัดอัดคอนเซปต์นี้เลย เพราะพี่รู้สึกว่าแบบหลายคนอะชอบส่งมาบอกบี้ว่าอาจารย์คือบางคนอะเป็นลูกศิษย์บี้นะ เป็นลูกศิษย์บี้ แต่ว่าคือเขาแบบอาจารย์ไม่กล้าดูกับอาจารย์เลยอะไรอย่างเงี้ย ขออัดอันนี้เลย ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวแต่การหลอกตัวเองคือน่ากลัวที่สุด เออ อันเนี้ยคือคอนเซปต์ของบี้เลย เพราะบี้รู้สึกว่าแบบ เออ คุณ คุณอยากได้ความจริงอะคุณหาความจริงมาทั้งชีวิตอะแต่ทำไมคุณต้องกลัวความจริงด้วยอะความจริงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวนะ แต่การหลอกตัวเองคือน่ากลัวจริงๆ เพราะว่าคือฉันก็เคยผ่านสิ่งสิ่งนั้นมาแล้วอะทุกคนเชื่อฉันเถอะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป่ามดก่อนเอาขนมขึ้นมากิน คือกินไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะ เพราะว่ามันเครียดนะคะ อ่ะมาดูซิว่า คุณเงียบหายไป เขารู้สึกยังไงจากการเงียบหายกันเนาะ แล้วเขาทำไมถึงเงียบ ถ้าหากว่าฉันหายไป เสียงก็คือ เพี้ยนตกคลองไปแล้วหนึ่ง แล้วก็บี้ก็ไม่ได้แบบเรียนร้องเพลงแบบมานานมาก อย่าลืมอธิษฐานเลยนะ บี้ไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นอะไร คอมเมนต์ไม่ขึ้น อย่าลืม แอดไลน์ แอดบาร์บี้ชิสา ถ้าถ้าเกิดคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ ลองไปดูไลน์อื่นนะคะ ไลน์อื่น เออ คอมเมนต์จะขึ้นเนาะ ถามว่า เขารู้สึกยังไง จะบอกว่าโอ้โห การเงียบหายของคุณเนี่ยได้ผลมากๆ เพราะเขาคิดถึงคุณมากนะคะ มากๆจริงๆ เห็นแบบอย่างเงี้ย เห็นแบบ เงียบหายกันไปอย่างเงี้ย แต่บอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณ แล้วคือแบบ บี้มีความรู้สึกว่ามัน มันแบบ แต่มันเป็นความคิดถึงที่ขึ้นไพ่ Queen of Pentacles กับไพ่ Hermit อะเป็นความคิดถึงที่เหมือนเก็บไว้ในใจนะ บี้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้บอกคุณว่าเออเนี่ย ฉันคิดถึงเธอนะ อะไรเงี้ย เฮ้ย นึกถึงเพลงของพี่บอย Peacemaker เลยอะ ฉันคิดถึงเธอ น่าจะชื่อเพลงว่าคิดถึง ลองไปฟังดูนะคะ ชื่อเพลงว่าคิดถึง หลับตาลงก็รู้สึกกับความอ้างว้างที่มีให้เธอ เอาลองไปฟังดู เนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดถึงเลยนะ จริงๆพี่ไม่ค่อยฟังเพลงนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าว่า เขาคิดถึงเราจริงๆ อันนี้พี่พูดตรงๆ คิดถึงเลยแหละ ทั้งเหมือนแบบบี้ว่านะ การห่างไปมันมันไม่ได้ทำอะไรในต่อจิตใจของเขาได้อะคือเขาก็ยังรักคุณอยู่นะเออแล้วก็เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่แล้วก็มีความเป็นคู่กันเนี่ย บี้ว่านะ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะแต่บี้รู้สึกว่าคนสองคนมันมันสื่อถึงกันได้อะมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรโทรจิตเหรอเออคือไม่ต้องคุยหรอก แต่นึกถึงแบบว่าพลังงานมนุษย์ต่างดาวที่ทั้งสองฝ่ายติดต่อกันได้ทางจิตวิญญาณเพราะคุณคือคู่กันไง โอเคป่ะ แต่นี่คือการอ่านแบบ general นะคะถ้าอยากให้เป็นจริงต้อง อ่าคอมเมนต์นะคะกดแรงดึงดูดช่วยได้นะมี่บอกเสมอ เขาคิดถึงคุณ เมื่อแบบไปไปไปฟังเพลงคิดถึงของพี่บอย Peacemaker อ่ะเออไปฟังเพลงนี้แหละใช่เลย คิดถึงค่ะคิดถึงเอาออกจากหัวไม่ได้ก็คิดถึงคิดถึงเสมอเลยอ่ะอืม เออไม่ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากคำว่าคิดถึงแต่ว่าในความรู้สึกบี้นะบี้รู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนเขาก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะเออไม่ได้ take action ไม่ได้ทำอะไร เพื่อที่จะแสดงออกเพราะว่า เหมือนแบบเขาก็อยากจะให้พลังงานของคุณอ่ะมันจางลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ อย่างที่บอกค่ะมัน มันก็แค่เป็นการห่างไกลอ่ะเหมือนอารมณ์แบบห่างกันแค่กายแต่ใจอยู่ใกล้เธออะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel นั้นเลยนะ อืมแล้วคุณกับเขาก็คือเป็นแฟนเก่ากันแล้วอ่ะมันก็ชัดเจนนะคะเป็นคนที่อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะไม่ได้มีสถานะอะไรต่อกันตอนนี้ณขณะนี้แต่ เขายังรักคุณแล้วก็คิดถึงคุณอยู่เสมอเลยอ่ะมันความรู้สึกมันไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะต่อให้แบบไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนก็ตามแต่นะบี้ไม่รู้คุณห่างกับเขานานแค่ไหนแล้วเนาะ มาดูซิเขาคิดยังไงกับการเงียบหายของเรา เขามีความรู้สึกเหมือนแบบ เขาสับสนน่ะ เขาเหมือนแบบว่ามันมันมันทำให้ตัวเขาอะ มีความแบบมันตีกันในหัวอะมันเหมือนแบบมันมันมีอิทธิพลต่อหัวใจของเขา มันทำให้ตัวเขาเหมือนกับว่า อยู่ไม่สุขอะเออนะคะก็มีความแบบร้อนรนอยู่มีความแบบสับสนในตัวเองว่า เออ ฉันเป็นอะไร เพราะว่าคือเนี่ยขึ้นไพ่คู่อีกแล้วอะเพราะว่าที่ผ่านมาคือนางอะมีความแบบ รักคุณอยู่แล้วไงอืมใครที่อยากอ่านไพ่ได้แบบบี้นะอ่านไพ่แบบเป็นฉากๆล่าสุดลูกศิษย์บี้แบบอ่านได้เก่งมากเลยอะคนที่มาดูตัวต่อตัวมาเรียนตัวต่อตัวคืออ่านเป็นฉากเลยอะคือแม่นมาก บอกตรงๆตั้งแต่ดูดวงมา หมายถึงว่าเราเราไปดูอะคือเขาแม่นมากจริงๆเพราะว่าถอดมาเลยแต่ว่าพอบังเอิญว่าบี้แบบดูดวงให้ตัวเองแบบ ไม่ค่อยได้อะเพราะว่าแบบเป็นคนที่มโนเก่งอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าแบบ มันนึกถึงคือคุณดีกับเขาอะคุณไม่ในความทรงจำของของเขาเนี่ยคุณไม่เคยมีอะไรที่ไม่ดีกับเขาเลยนะ คุณดีดีในสายตาเขามากอันนี้บี้พูดเลยแล้วก็ ความรักอะมันชัดเจนมากยิ่งยิ่งห่างเขาก็ยิ่งรู้ รู้ว่าว่ารักคุณจริงๆแบบ มันยิ่งชัดเจนในใจว่าแบบเฮ้ย คือเข้าใจไหมว่าเวลาที่เราเลิกกับใครสักคนหนึ่งอะแล้วมันมีความรู้สึกว่าแบบ เหมือนมัน take space ออกมาบางครั้งการที่เราใกล้กันเกินไปมันก็อาจจะทำให้เราไม่เห็นคุณค่าสิ่งสิ่งนั้นใช่ไหมแต่พอเวลาที่เราห่างออกมาแล้วเรามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมคนคนนี้ยังมีผลต่อจิตใจของเรา อยู่เสมอเลย เอ่อนึกถึงเพลงไอ้เนี่ย ของพี่นนทนนท์น่ะบางอย่างก็ไม่เปลี่ยนไป แม้อะไรจะเปลี่ยน ชื่อเพลงว่าเธอยังคงมีผลต่อหัวใจอ่ะมอบให้กับชาวแรนดอมคลิปนี้เลยจ้า คราวนี้คือยิ้มฟินสุดๆอย่าลืมอวยพรให้เป็นคลิปของเราด้วยนะบางคนแบบ หุยอาจารย์แบบไม่อยากอวยพรเลยเดี๋ยวเขารู้ว่า ว่าใครมาดูอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เอาคลิปเอา account ของคนอื่นมา account พี่ account ญาติอะไรอย่างเงี้ยมาเมนก็ได้นะคะ อธิษฐานเลยนะ มาดูซิ เขารู้สึกยังไงอีกกับการเงียบหาย โอ้ยรู้สึกว่ามันแบบ อืมอันเนี้ยจริงๆอ่ะบี้อ่ะนึกถึงเพลงเนี้ยมานานแล้วแต่บี้ก็ขี้เกียจพูดไง ชื่อเพลงของพี่บอยโกศิยพงษ์นะคะลองไปฟังชื่อเพลงอะไรอ่ะ ไม่มีเธอมันดูเงาเงา เพลงอะไรวะ แบบหนึ่ง นี่ไงโลกที่ไม่มีเธอใช่ไหมที่หัวใจของฉันผูกพัน และคือเธอเท่านั้นที่ชื่อชื่อเพลงว่าผูกพันได้เลยอืมเพลงผูกพันของพี่บอยก็ผูกพันมากไง อุ้ยตายทำไมมันดูเศร้าจังเลยอะแล้วแบบบอกเลยคนนี้เจ้าชู้ คือนางอาจจะไม่ได้เจ้าชู้ก็ได้แต่คือแบบโอ้โห เชื่อปะอันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้ไม่ได้แกงแต่บอกเลยว่า เชื่อไหมว่าเขามีคนเข้ามาเยอะมากมากจริงๆ แต่แบบ มากอะเป็นคนมีเสน่ห์อะเป็นคนที่แบบว่า กระดิกนิ้วก็คือแบบผู้หญิงเข้าหาผู้ชายก็เข้าหาเขาแล้วคือเขาไม่จำเป็นจะต้องแบบง้อใครเลยนะและจะบอกว่านางมีความแบบ ไปเรื่อยอะเออเป็นคนเจ้าชู้มาก่อนนั่นนี่นู่นอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะ ใครจะไปรู้อะจิตวิญญาณลึกๆของเขาอะมันคือคุณคุณคือคำตอบของหัวใจของเขา จนเขายังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยแบบจริงๆแล้วต่อให้เขาเจอคนเยอะแยะเลยนะ เจอคนเยอะแยะมากมายเจอคนนั้นคนนี้แบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ต้องมาจบที่คุณบอกเลยคือ เพราะว่าเหมือนเขามีความยิ่งยิ่งเขาเจอคนเยอะยิ่งห่างกันเท่าไหร่หัวใจก็ยิ่งตอบว่าคุณจริงๆให้เขาได้ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปตามทาง Let's go upon issue นะคะใครที่ฟังกองนี้อยู่ปล่อยไปเลยปล่อยให้นางได้ไปเรียนรู้ให้ไปใช้ชีวิตให้ไปเจอคนอื่น บอกเลยคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอาจารย์คือแบบถ้าเขาไปเจอคนอื่นแล้วเขาจะไปรักคนอื่นไหมคือถ้าตัวคุณมีดีพออ่ะ คุณไม่ต้องกลัวเลย เข้าใจป่ะ ไปเท่าไหร่ก็ต้องกลับมา ถ้าคุณคิดว่าคุณดีพอแล้ว ไม่ใช่แบบนั่งนอนเฉยๆ และให้เขานึกสำนึกได้นะ คือคุณต้องทำตัวเอง approve ตัวเองหรือพัฒนาตัวเองด้วยให้เขา ให้เขาแบบรู้สึกว่าเออเนี่ย ใช่ ฉันมัน ฉันมันแบบเป็นของที่น่าเสียดายอะโอเคปะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โห แต่งตัวโทรมเป็นอีเพิง หรือว่าเป็นแบบสั่งคังกินเนี่ย <laughs> ไม่ได้ คือใครจะมาแบบ เอาจริงคือคนคุยเก่าหรือแฟนเก่านะ ด้วยความที่บี้อะแก้เคสเรื่องแฟนเก่ามาเยอะ เขาคิดอยู่แล้วว่า คืออย่างอย่างตัวบี้เองก็เป็นนะ เอาเอายกตัวอย่างตัวเองเลย ง่ายๆ เรารู้สึกว่าเราสวยขึ้นทุกวัน อันนี้ไม่ได้อวยตัวเอง เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราพัฒนาตัวเองตลอด แล้วทีนี้ถ้าเราจะมีแฟนเมื่อก่อนอะเราเคยมีแฟนคนนึงคือหล่อแบบหล่อมากแบบโอ้โห ทุกคนหล่อแบบ อย่าให้พูดถ้าเกิดพูดเนี่ยรู้เลยว่าใคร หล่อมากอะ แต่แบบพอเขาไม่ดูแลตัวเองอะค่ะ คือความหล่อมันก็มันเป็นรูปลักษณ์ภายนอกอะมันก็หายไปได้ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยดูแลตัวเองตลอด แล้วรู้สึกว่าตัวเองอะสวยขึ้นทุกวัน มีตัวเลือกเยอะขึ้นทุกวัน แต่กับเขาเนี่ยในทางกลับกันเขาเคยหล่อมาก แล้วเขาก็เคยทำไม่ดีกับเรา แต่เขากลับกลายเป็นไม่ดูแลตัวเอง ในฐานะแฟนเก่าเราก็ต้องมองว่าเออเนี่ยไม่น่าเสียดายเลย อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจ feel ป่ะเขาเองก็มองเราเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ อย่าอยู่เฉยพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ต้องพัฒนาเพื่อแฟนเก่าหรอก บางครั้งถ้าเราสวยเราหล่อเราไม่ไม่อยากเอามันแล้วจริง ๆนะคะ ประมาณนี้ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยอาจารย์บอกว่าเขาจะกลับมาแน่นอนปล่อยตัวโทรมเลย ไม่ใช่นะคะ เราต้องดูแลตัวเอง ไม่ใช่เพื่อแฟนเก่าหรอก แต่ว่าเพื่อตัวเราเองจะได้มี option เยอะๆเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปนะคะ แล้วถ้าเกิดเราหายไปเนี่ยแล้วเขาจะ take action อะไรไหม แต่บอกเลยว่ายิ่งยิ่งเราหายไปเขาก็ยิ่งรักเรานะ เออ หรือแบบ <laughs> อาจารย์ หรือเราแบบเราไม่ใช่คู่กัน อุ้ยเขาจะเจ็บปวดนะ ยิ่งคุณแบบ เอาจริง ๆ ยิ่งชีวิตคุณดี ยิ่งชีวิตคุณแบบดูแบบ ดู happy ที่ไม่มีเขาอะ่ะ เขาก็จะยิ่งเจ็บปวด เออ เขาจะยิ่งเจ็บปวดเลย แต่ถามว่าเขา take action ไหมบี้ว่าเขาจะไม่ take action อะไรตอนนี้ เขาเสียดายมากค่ะ มากถึงมากที่สุดบอกเลย อืม แต่มันอาจจะเลิกกันด้วยความแบบ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนแล้วก็ได้ไหมแบบอย่างเช่นแบบ เขาอาจจะมีแฟนแล้วแล้วก็แบบมายุ่งกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ สุดท้ายก็คือเหมือนแบบ เหมือนไม่ได้คุณไป คือบี้รู้สึกว่าเขาจะไม่ take action อะไร แต่เขาจะเสียดายคุณอยู่ห่างๆ อย่างมากถึงมากที่สุด บี้พูดเลยยิ่ง ยิ่งคุณพัฒนาตัวเอง ยิ่งคุณสวยหล่อขึ้น ยิ่งคุณมีฐานะการเงินดีขึ้น ยิ่งคุณทำตัวน่าเสียดายมากขึ้น เขาก็จะยิ่งรู้สึก โอ๊ยตาย เสียดายอะเสียดายว่าเสียดายมากนะคะ เสียดายมากจริง ๆ จริง ๆ อันนี้พี่พูดเลยจริง ๆ เออ ประมาณนั้น แต่ถามว่าเขาจะ take action ไหมพี่ว่ายังไม่ได้เร็วๆนี้ ไม่ take action อะไรแต่ส่องคุณตลอดดูคุณตลอด เขาทรมานอยู่ในใจอะว่าแบบเออแบบ โห อืม ประมาณนั้นอะดูซิว่าอ้าวแล้วทำไมเขาถึงไม่ take action ล่ะ เขา กลัว อืมมันไม่มีความรู้สึกว่าบางทีเขาเองอาจจะไม่ได้โสด หรือเขากลัวคุณอาจจะไม่โสด หรือเขา เขามีความรู้สึกเหมือนแบบ ถ้าถ้าเขา take action น่ะ คือสมมุติว่าเขาทักไปใช่ไหม เขาอะมองคุณดีมากเลยนะ มากมากจริง ๆ แบบมากที่สุดหรือว่าเผลอๆเป็นคนที่แบบเข้ากันได้ที่สุดแล้ว คือเขาอยากจะให้พลังงานของคุณอะมันเป็นเหมือนพลังงานแฟนเก่าก็คือแบบจางๆลงไปอย่างเงี้ย คือถ้าเขาทักคุณไปอ่ะเขามีความรู้สึกว่า ยิ่งคุณทำดีกับเขาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะทำให้ตัวเขายิ่งลืมคุณไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย คือเขาก็เลยอยากจะให้ คือเขาคิดผิดนะบี้ว่าเขาเขาพยายามที่จะห่างคุณเพื่อที่เขารู้สึกว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะ เราก็จะลืมกันไปเองแหละอะไรเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วมัน บี้พูดเลยว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย คือยิ่งห่างก็ยิ่งทรมาน เออ จริง ๆ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะ มีพิจิกนะคะ มังกรค่ะ ธนู แล้วก็มีน พิจิก มังกร ธนู มีนค่ะ มาดู The Romantic Angel นะคะ อุ๊ย เราดูเพนดูลัมได้แล้วนี่ เพราะว่าเราเห็นกันละกัน ใครอยากสั่งหินนะคะ add ไลน์มาได้เลย แอดบาร์บี้ชิสานะคะ ภาษาอังกฤษ ไปดูคลิปอื่นก็ได้นะ เพราะว่าบางครั้ง มันไม่ขึ้นนะคะ มี ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอดนะ ไลน์ปกติไม่ได้ใช้แล้วเนาะ Pay attention with the red flag อืม Love yourself first จริงๆ คุณมีเซนส์อยู่แล้วอะว่าคนคนนี้ใช่คู่ไหม เพียงแต่ว่า บี้ว่ามันต้องมีแรงกระตุ้น คือความเป็นคู่ของคุณกับเขาเนี่ยมันจะมากขึ้น ถ้าถ้าคุณยิ่งทำตัวดูแลตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น คือบางครั้งอะคนเราอะค่ะ เข้ามาเพื่อเป็นบทเรียนของเรา เคยเห็นไอ้นี่ป้าแฟนเก่าที่เคยเห็นบางคนป้าที่อกหักแล้วแบบ โอ้โห ดูแลตัวเองจัดเลยอะแบบ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลยแล้วก็แบบ กลายเป็นคนสวยคนหล่อคนประสบความสำเร็จเลยมันต้องมีแรงผลักดันไม่รู้สึกว่าคนคนนี้คนที่คุณถามถึงเนี่ยแหละคนที่คุณตั้งจิตถึงเนี่ยแหละ คือคนที่แบบเป็นแรงผลักดันให้คุณอะคือใช่ไหมว่าหลังจากที่คุณกับเขาเลิกกันอะหรือมันมีเหตุให้ต้องห่างอะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลยมันต้องเปลี่ยนไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งแน่นอนแต่แบบเปลี่ยนแน่นอนคืออย่างเช่นแบบรวยขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นแบบประสบความสำเร็จขึ้นเพราะอาจจะแบบมีแรงผลักดันว่าเออเนี่ยคนคนนี้ทิ้งคุณไปหรืออะไรก็แล้วแต่ลุกขึ้นมาทำตัวมีคุณค่านั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยอย่างบี้ก็เป็นคือทุกครั้งที่เลิกกับแฟนหรืออกหักหรืออะไรเงี้ยบี้จะมีอาชีพใหม่หรือบี้จะทำโอ้แบบเรารู้สึกว่าเราพัฒนาตัวเองมากอะดังนั้นคือแบบคุณก็ต้องลุกขึ้นมาทำแบบนั้นให้ให้เขาหันกลับมาแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ย คิดผิดมากเลยที่ทิ้งเราแล้วมันจะทำให้เหมือนแบบพลังงานของโซอ่ะมันจะยิ่งคือมันเป็นพลังงานของพวก twin flame อะที่มันแบบ ยิ่งอีกคนนึงตื่นรู้เร็วเท่าไหร่อีกคนนึงจะวิ่งไล่ตามเร็วเท่านั้นอะประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวมาดูลัคนาราศีเอ้ยไม่ใช่ข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกคุณหรือคุณอยากจะบอกกับเขา ฉันไม่เคยลืมวันนั้นซึ่งไม่รู้วันไหน อยากพูดกับเธอตรงๆแต่ไม่กล้า ฉันเป็นของเธอเสมอ หลับตาคาใดก็เห็นแต่หน้าเธอโคตรตรง จิตใจเธองดงามฉันสัมผัสได้ อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันจะเข้าใจ จะร้องนึกถึงเพลงนี้เลยอะ คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟังโอ้ยเพลงเนี้ยอยากร้องไห้ เพลงเนี้ยคือบอกเลยว่ามันตรงกับ กับคนคนนั้นมากที่รู้สึกต่อคุณเพราะอะไรรู้ป่ะ นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงไม่ทักคุณมาเพราะเขารู้สึกว่า เขาดีไม่พอเขาเขาอยากให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าแล้วก็ ความว่ารักมันไม่พอจริงเขาไม่อยากให้คุณต้องมา มามาแบบมาเจอคนแบบเขาอะ ชื่อเพลงว่ารักยังไม่พอใช่ไหม รักคงยังไม่พออะเออ ได้พบได้พูดให้เธอเข้าใจได้รู้ในใจยังรักเธออยู่เพลงเนี้ย จริงนั่นอะคือถ้าใครแบบไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบเงียบไปหรือเขาแบบไม่ทักเรามาอะไรเงี้ยลองไปฟังเพลงนี้ว่าแบบ รักเหมือนเดิมคิดถึงเหมือนเดิมแต่ อยากอยากให้เธอเจอคนที่ดีกว่าเราโอ้ โคตรโคตรพระเอกเกาหลีเลย โคตรนางเอกเกาหลีเลยอะ โอ้ มาดูเพนดูลัมกันดีกว่านะคะ ใครที่สนใจมันจะมีหินหลายชนิดเลยแต่ยังไม่เข้านะ จะมีสีแดงสีเขียว หลายสีอะ สีแดงสีเขียวสีม่วง เยอะเลยอะเออ แอดไลน์มาได้นะคะ แอดบาร์บี้ชิสา สี โอ้โห เยอะมากอะทุกคน หินของเราเป็นหินแท้ปลุกเสกนะคะที่สำคัญที่สุดต้องปลุกเสก แบบเราแล้วก็สอนให้ด้วย เอาไว้ดูดวงตัวเองได้นะคะแต่ถามว่าแบบมันมีมันมีลูกศิษย์ถามว่าอันนี้พูดตรงๆเลยนะบางคนแม่นไม่แม่นเพราะอะไรมันเหมือนการดูไพ่แหละเราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะมันไม่มีไม่มีทางที่แบบเอาไปวันเดียวแล้วแม่นทันทีต้องฝึกนะคะต้องมีวิธีการเนาะอ่ะ จะมีรุ่นแบบนี้กับแบบนี้นะลองถามแอดมินได้ว่า รุ่นไหนสีไหนบ้างจะมีเรื่องการเงินด้วยการเงินความรักเสริมเรื่องสุขภาพหรือเรื่องแบบสิ่งไม่ดีของไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นหมอดูต้องใช้สีไหน เอ่อนอนไม่หลับมีนะปัญหาซึมเศร้านอนไม่หลับมันมีหินที่ช่วยเรื่องของจิตใจอะแบบอารมณ์แบบเป็นฟีลแบบ เฮ้ยแบบมันเศร้าหมองมันนอนไม่หลับอะได้นะคะมีเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอใช้รุ่นเบาละกัน มาตั้งจิตเลยค่ะใช่ไม่ใช่ หรือบางทีอาจจะละกันเพื่อความลุ้น ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะ ตรงกลางเอ้ยหมุนค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนค่ะ อันนี้คือพลังงานจิตของอาจารย์โดยตรงนะคะแล้วก็จะบอกว่า มือไม่ได้ขยับนะแต่ อาจจะเมื่อยบ้างอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครได้ไปลองอ่ะลองลองด้วยตัวเองละกันก็จะรู้ว่าแบบถ้าหินขยับแรง มือคุณนิ่งขนาดนี้ไม่มีทางนะคะเพราะเราใช้จิต ในการขยับนะคะ โอเคแรงมากบอกเลย แต่จิตอาจารย์ค่อนข้างแม่นยำเพราะว่า ใช้นานนะคะแล้วก็หยุดค่ะก็คือสามารถดูไพ่ได้ด้วยนะคะแต่ว่าลูกศิษย์ต้องใช้เวลาเนาะอันนี้คือไม่อยากให้แบบ เอาแบบความจริงมาพูดกันเลยอะไม่ไม่ไม่ชอบความงมงายเนาะอืมประมาณนี้ ถามว่าดูดวงงมงายไหม ส่วนตัวพี่ก็ ไม่ค่อยได้แบบเป็นเด็กสมัยใหม่อะก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้แบบเชื่อเรื่องดวงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บางอย่างอย่างเช่นไพ่ยิปซีหินที่เขามีพลังงานของเขาที่เราพิสูจน์ได้อะเราค่อนข้างเชื่อแต่ไม่ได้หมายความว่าพี่เชื่อทุกศาสตร์นะนี่พี่พูดตรงๆไม่ได้เชื่อดวงทุกศาสตร์แล้วเป็นคนที่แทบจะไม่เชื่อเรื่องดวงด้วยซ้ำแต่ว่า ไพ่ยิปซีเราเชื่ออะอันไหนเราเชื่อเราก็เชื่อเนาะเรื่องเบอร์โทรศัพท์ก็เชื่ออะไรประมาณนี้โอเคนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe อย่าลืม อย่าลืมคอมเมนต์นะบอกเลยคลิปนี้ดีมากขอให้คลิปนี้เป็นของเราขอให้เขา คิดถึงเราจริงๆอันนี้คือเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากบอกเลยคลิปนี้ดีบอกตรงๆถ้าเป็นแฟนเก่านะหรือเป็นคนคุยเก่าหรือคนที่เงียบไปถ้าอธิษฐานนะบอกเลยคลิปนี้ดีอันนี้พูดตรงๆไม่ได้โกหกเพราะว่าปกติช่องเราก็ไม่ได้มีคลิปที่แบบปังๆแบบนี้มานานนะคะโอเคไว้เจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ